ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มี ไม่ว่านาทีไหนๆฉันดีใจที่
พี่มุ้ยเลิกกับคุณชาคริตแล้วเหรอ
มันจะดีเหรอมุ้ย
ลั่นว่าเรื่องนี้มันไม่ยุติธรรมกับคุณชาคริตเลยนะพี่มุ้ย เรื่องโรงงาน ลั่นว่าคุณชาคริตเขาถูกใส่ร้าย ส่วนเรื่องของพ่อ ลั่นว่าความตั้งใจจริงของคุณชาคริตเขาจะชนะใจพ่อได้แน่
เรามาถึงขนาดนี้แล้วนะพี่มุ้ย ฉัดว่า
พี่ตัดสินใจไปแล้ว และขอให้ทุกคนเชื่อพี่ ว่าทางนี้คือทางที่จะทำให้พ่อมีความสุขที่สุดแล้ว
แล้วพี่มุ้ยล่ะจ๊ะ พี่มุ้ยมีความสุขหรือเปล่า
ความสุขของพี่คือการเห็นพ่อยิ้มได้ ทุกคนไม่ต้องห่วงพี่หรอกนะรีบกลับไปพักผ่อนเถอะ ลั่น เดี๋ยวลั่นไปดูโรงงานหน่อยนะพี่โทรหาพี่ก้องแล้วแต่พี่ก้องไม่รับสาย
ครับ
พี่มุ้ยแต่ใส่ว่าเรื่องคุณชาคริต
ใส เรื่องนี้ขอให้มันจบไปเถอะนะ เรายังมีเรื่องต้องทำอีกเยอะ ไหนจะเรื่องโรงงานที่ไม่รู้ว่าจะเข้าไปทำบะหมี่ได้เมื่อไหร่ ถ้าไหนยังเรื่องสินค้าที่รับมัดจำเอาไว้แล้วอ่ะก็ไม่รู้ว่าจะทำส่งลูกค้าได้หรือเปล่า และไหนยังเรื่องคนงานอีก
มุ้ยพูดก็ถูกนะลูก ทุกคนกลับไปพักผ่อนเถอะเดี๋ยวแม่จะดูแลพ่อเอง
ให้มุ้ยเฝ้าเถอะนะจ๊ะแม่ มุ้ยอยากอยู่กับพ่อ
ขอบใจนะลูก แม่ฝากพ่อด้วยนะ ไปลูก กลับไปพักกันก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาแต่เช้านะ
งั้นฉัดกลับก่อนนะจ๊ะ
งั้นผมกลับก่อนนะครับ
ความสุขมันไม่ได้อยู่ที่ชุด แต่มันอยู่ที่เราแต่งงานกับใคร และคุณก็คงจะไม่มีความสุขถ้าคุณไม่ได้แต่งงานกับผู้หญิงที่คุณรัก
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็คือคุณ
ในโลกที่มีความวกวนในโลกที่ทุกคนต้องดิ้นรน ที่สับสนร้อนรนจนใจ
ฉันรักคุณ แต่ฉันก็รักพ่อฉันมากที่สุดเหมือนกัน
มันแสน ในโลกที่ความทุกข์ท้อใจได้เดินผ่านเข้ามาเรื่อยๆ
ฉันสงสารพ่อ ฉันไม่อยากเป็นคนทำให้พ่อต้องเสียใจอีกแล้ว
คุณมุ้ยจำไม่ได้หรอครับ
จนบางครั้งไม่รู้จะข้ามไปเช่นไร
ว่าเราเคยสัญญากันไว้ว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
แต่ยิ่งชีวิต
เราจะจับมือสู้ไปด้วยกัน
ยิ่งผ่านยิ่งได้พบ
เราจะไม่ทิ้งกันนะครับ
ยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิด
ขอโทษนะคะคุณคริส
ในใจ
ฉันคงรักษาสัญญานั้นไว้อีกไม่ได้แล้ว ขอให้เราต่างคนต่างเดินเถอะนะคะ ฉันจะแต่งงานกับพี่ก้องตามที่พ่อขอร้องค่ะ แล้วคุณอย่ามาเจอฉันอีกเลยนะคะ ลาก่อนค่ะ
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนๆฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร แต่ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้
พี่ไม่คิดเลยนะว่าพี่มุ้ยจะบอกเลิกพี่ชาคริต
ฉัดเข้าใจพี่มุ้ยนะพี่ลั่น ถ้าเป็นฉัด ฉัดก็คงทำแบบนั้นเหมือนกัน
อย่านะฉัด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉัดห้ามบอกเลิกพี่เป็นอันขาดนะ เพราะฉัดก็เหมือนน้ำแล้วพี่ก็เหมือนปลา แล้วถ้าเกิดขาดน้ำไป แล้วปลาตัวน้อยๆตัวนี้จะอยู่ได้ยังไงล่ะจ๊ะ
ยังจะพูดเล่นได้อีก
พี่ไม่ได้พูดเล่นค่ะ ฉัดสำคัญกับพี่มากนะ ฉัดรู้ไหม ตอนที่พี่รู้ว่าพี่มุ้ยบอกเลิกคุณชาคริตพี่กลัว ว่าฉัดจะไม่พอใจ ที่งานแต่งงานของเราจะต้องเลื่อนไปอีก
จะบ้าเหรอพี่ลั่น ฉัดจะไม่พอใจได้ไงล่ะจ๊ะ พี่มุ้ยก็ทุกข์ขนาดนั้นน่ะ ฉัดเองก็คิดเรื่องแต่งงานไม่ได้หรอกจ้ะ พี่ลั่นรีบกลับไปทำงานที่โรงงานนะ อย่าคิดมาก
ขอบใจมากนะฉัดที่เข้าใจพี่ แล้วก็เข้าใจพี่มุ้ย
พ่อจ๋า มุ้ยขอโทษที่มุ้ยไม่เชื่อพ่อตั้งแต่แรก ขอโทษที่หลอกพ่อ ขอโทษที่ทำให้เรื่องทั้งหมดมันกลายมาเป็นแบบนี้ ทำให้โรงงานเราเกือบพัง แต่ยังทำให้พ่อทุกข์ใจจนต้องป่วยแบบนี้ พ่อจ๋า มุ้ยสัญญา ว่าต่อไปนี้มุ้ยจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น มุ้ยสัญญา
งั้นก็อธิบายมาสิว่าไอ้บิลเนี่ยมันหมายถึงอะไร
ฉันไม่อยากให้พี่ก้องต้องลำบากใจเรื่องคุณนะคะต่อไปนี้อย่ามายุ่งกับเราอีกนะคะ
คุณมุ้ย ฉันจะให้พวกแกเนี่ยไปฉุดตัวลูกสาวแอลมอนมันมา
จับตัวเรียกค่าไถ่